ปรากฏว่าตอนที่พยุงกันนะคะจะมานอนหน้าร้านเอ๋น้องสาวก็เห็นว่าคุณตาเดินไม่ได้
จริงก็พูด
ตามเวร ตามกรรม
แล้วยายก็เสียใจยายก็บอกว่ายายไม่ได้ขอแต่ว่า
แต่ยาย
คนก็ใจบุญก็ช่วย
คุณตาคุณยายคู่หนึ่งซึ่งวันนั้นรถแกไปเสียที่พนัสนิคมแล้วคุณเอ๋ร้านสเต็กนาเดียเขาเจอแล้วก็พามาส่งที่บ้านพอเห็นแล้วบ้านแกแบบเป็นผุผุพังๆคุณเอ๋ก็เลยร่วมรับบริจาคแล้วก็มาช่วยมาทำบ้านให้กับคุณตาคุณยายแล้วพี่เห็นว่างานมันดำเนินไปช้าพี่ก็เลยมาช่วยมุงหลังคาให้ก็พาคนงานเนี่ยมามุงหลังคาให้ ก็เสร็จไปด้วยดีด้วยการมุงหลังคาแล้วก็ส่วนพวกโครงสร้างอะไรต่างๆเนี่ยก็คุณเอก็เปิดรับบริจาคให้กับผู้มีจิตศรัทธาค่ะร่วมบริจาคกันคนละนิดคนละหน่อยมาสร้างที่นี่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอพบกับคุณเอเดี๋ยวจะใกล้มาถึงแล้วค่ะวันที่เอเจอคุณตาคุณยายครั้งแรกตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
คือต้องเล่าอย่างนี้ค่ะตอนที่ว่า
อ่า
เจอครั้งแรกเนี่ยคือเอ๋ไม่ได้เป็นคนเจอ
อ่าฮะ
น้องสาวเป็นคนเจอคือคุณตาคุณยายเนี่ยก็คือขับรถไป
อืม
เหมือนไปช่วยแรงทำบุญนะคะ
อ่าอ่า
ไปช่วยแรงเขาที่ระยองแล้วขากลับจะกลับมาเส้นมินบุรีเนี่ยผ่านตรงหน้าร้านอาหารเอ๋ แล้วปรากฏว่ารถมาระเบิดตรงหน้าร้าน
ยางรถเสียเลยอ่ะหรือยาง
เสียค่ะก็คือเป็นหม้อน้ำระเบิดตอนนี้ก็ไม่มีใครไม่มีตอนแรกไม่มีใครรู้คุณยายก็เดินไปประมาณสักโลนึงค่ะไปหาช่าง
อืม
ช่างก็ซึ่งตอนนั้นมันเป็นเวลาเย็นมากแล้วช่างก็บอกว่าเดี๋ยวจะเข้ามาดู
อืม
เขาก็เดินกลับมาปรากฏว่าช่างกลับมาดูแล้วช่างก็บอกว่า ตอนนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแล้วให้รอพรุ่งนี้ ให้ไปเปิดโรงแรมนอนก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ถึงจะมาดูให้คราวนี้คุณตากับคุณยายเขาก็ไม่มีตังค์อะเนาะพี่เล็กเขาก็เลยปูผ้านอนข้างๆรถ
อืม อืม
ข้างถนนเลยค่ะ แล้วก็คุณยายเนี่ยก็เดินมาที่ร้านเอ๋มาถามลูกน้องว่าแบบมีข้าวอันไหนที่ถูกที่สุดของร้านเมนูไหน
อืม
ลูกน้องเอ๋ก็บอกว่ามีข้าวผัดไข่39 บาทตอนนั้นคือลูกน้องก็ยังไม่รู้อะไรใช่ไหมคะแกบอกเอาเมนูนี้แหละซึ่งพอได้ข้าวเสร็จก็เอามาป้อนคุณตาเพื่อให้ได้กินยาคือเขาจะห่วงเรื่องยาของคุณตามากก็กินยาเสร็จเรื่องก็ผ่านไปจน
อ่าฮะ อื ม
4 ทุ่มค่ะพี่เล็กลูกน้องปิดร้านหมดแล้วขนของเข้าบ้านหมดแล้ว กำลังจะปิดร้านลงกำลังจะขับมอเตอร์ไซค์กลับกันก็ยังเห็นเขาอะยังคงนอนอยู่ข้างถนน
อืม
แล้วก็เอาผ้ายางอะค่ะมาขึงแบบเหมือนไม่ให้น้ำค้างลงหัวคุณตาลูกน้องเอ๋ก็เลยกลับไปบอกน้องสาวแท้ๆของเอ๋ที่นอนอยู่ที่ตึกอะค่ะว่าพี่แอนลองมาดูหน่อยสิเนี่ยคุณตากับคุณยายเนี่ยเขานอนอยู่ข้างถนนน้องสาวเอ๋ค่ะ ก็เลยวิ่งมาดูก็ถามเขาว่าจะนอนตรงนี้หรอมันนอนไม่ได้นะเพราะว่าร้านมอเตอร์ไซค์เขาเปิดเร็วเปิด 7 โมงถ้าอย่างนั้นมันนอนหน้าร้านหนูมันไม่มืดมีไฟเดี๋ยวจะเปิดไฟข้างหน้าให้
อืม
ปรากฏว่าตอนที่พยุงกันนะคะจะมานอนหน้าร้านเอ๋น้องสาวก็เห็นว่าคุณตาเดินไม่ได้ คราวนี้พอเดินไม่ได้ปุ๊บน้องสาวก็เลยตัดสินใจว่า
อืม
ถ้าอย่างนั้นนะให้เขาเข้าไปนอนในร้านคือเอถามแอนว่าวันนั้นนึกยังไงถึงเอาคุณตาคุณยายเข้าไปนอนในร้านถูกไหมคะพี่เล็กเพราะว่าจริงๆในร้านเรามีเก๊ะเงินมีอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าน้องก็บอกว่าพี่เอแต่คือเราก็แบบคืออย่างที่รู้ค่ะร้านเอเนี่ยช่วยเหลือเยอะในอันนี้อย่างตอนพายุดิเปรสชันเข้าเราก็ทำข้าวกล่องไปแจกผู้ประสบภัยอย่างเงี้ย
อาๆ อาค่ะ
น้องบอกว่าแอนมองว่า ไม่น่าจะมีพิษภัยเพราะตัวคุณตาก็ยังจะเดินจะไม่ไหวเลยเขาจะแบบจะมาบีบคอแอนได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืมอือฮึๆ
สุดท้ายก็เลยให้เข้ามานอนในร้านปรากฏว่าพอตอนเช้าอะค่ะ แต่ดูสังเกตจากกล้องวงจรปิดที่เอ๋มาย้อนดูนะคะคือคืนนั้นนะคุณตานอนไม่ค่อยหลับแกก็จะนั่งแบบเหมือนคงจะแปลกที่
คือ อาอาจจะไม่สบายตัวด้วยอะไรด้วย
ใช่ค่ะแล้วพอตอนเช้าอะค่ะตอนเช้าช่างมาปรากฏว่าช่างบอกว่าเนี่ยเปลี่ยนหม้อน้ำแล้วมันไม่หายสรุปเป็นที่ฝาสูบโก่งคราวนี้พอฝาสูบโก่งอะต้องใช้เวลาซ่อมเป็น 7-10 วันสุดท้ายก็แอนก็เลยบอกว่างั้นไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวหนูขับมาส่งเองก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นนะคะแอนก็เลยขับมาส่งที่นี่
อื
ก็ถึงมาเห็นสภาพความเป็นอยู่แล้วก็ถ่ายรูปส่งไปให้เอดูอะค่ะว่าเนี่ย
ม
สภาพบ้านเป็นอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัดสินใจว่า เอานะโทรหาพี่เล็กเลยดีกว่าเพราะว่าพี่เล็กเนี่ยคือเก่งเรื่องโครงสร้างอย่างนี้อยู่แล้วตัดสินใจกดโทรศัพท์โทรหาพี่เล็กเลยว่าขอคำปรึกษาตอนนั้นก็คิดว่าจะขอแรงงานคนงานของพี่เล็กมาสัก3คนอะไรอย่างเงี้ยว่า เอต้องจ่ายวันเท่าไหร่เพื่อมาช่วยน้องตอนนั้นนะคิดอย่างนั้นนะคะแต่ปรากฏว่าพอโทรไปพี่เล็กแบบ
อาค่ะๆ
มาออกแบบให้ขนพนักงานมาเลย
มาดู ค่ะคือมันต้องมาดูหน้างานก่อนจะทำอะไรก็มาดูหน้างานเราจะได้วางแผนกันได้
ค่ะ ก็แบบดีใจมากค่ะ
ก็ขอบคุณ กัลยาณมิตรทุกคนนะคะที่มาร่วมบุญด้วยกันน่ะค่ะ
ค่ะ คือเอ๋อะตอนนี้คือตัวเองก็ไม่ได้แบบว่าเขาเรียกอะไรร้านก็ยังไม่ได้เหมือนเดิมอย่างเงี้ยแต่เราคิดว่าการอย่างน้อยๆเอ๋มีเพื่อนเยอะกัลยาณมิตรที่แบบว่าน่ารักมากๆของเอ๋เยอะเอ๋ถ้าเราเป็นสะพานบุญอะมันจะพอได้ไหมเนาะอะไรอย่างเงี้ย
อาๆๆ ค่ะค่ะแค่นี้ก็แบบคุณตาคุณยายก็ปลาบปลื้มมากๆแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วแกก็เป็นคนดีด้วยนะ แบบ คือแกคงจะบุญเก่าแกคงมีอะเมื่อก่อนแกมีแกก็ได้ช่วยเหลือคน
ค่ะ เอ๋ก็ดีใจนะคะเนี่ยเดี๋ยวพอเสร็จงานผนังเดี๋ยวเราจะปูกระเบื้องกันแล้ว
อืม
ก็จะเดินน้ำทำห้องส้วมทำอะไรคือเดี๋ยวพอบ้านหลังนี้เสร็จคือคงภูมิใจกันทุกคนเลย
นะค่ะ
เพราะว่าบริจาคกันมาแบบเยอะมาก
อยากให้แบบพฤศจิกาสิ้นไม่เกินสิ้นเดือนพฤศจิกาอยากให้แกเข้ามาอยู่ได้
คือต้องออกตัวอย่างนี้ค่ะคือทุกคนช่วยกันหมดค่ะคือของงบอะไรใครไปก็ได้เลยได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็จะมีค่าใช้จ่ายทุกอย่างอะค่ะเราจะเป็นการโอนผ่านบัญชีหมดแล้วเราก็จะทำสลิปแปะไว้ใน
ค่ะ เออๆ
Facebook ส่วนตัว
ก็เหมือนพี่อะเวลาใครบริจาค200 300 500อะไรก็มา
ใช่ ยอดบริจาคทั้งหมดยอดค่าใช้จ่ายทั้งหมดเอ๋จะแปะไว้ในเป็นแยกเป็นอัลบั้มไว้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
เพราะว่าเราจะได้รู้งบเนาะพี่เล็กจะได้ไม่แบบว่า
ใช่
ว่าตอนนี้งบเราเหลือเท่าไหร่อะไรยังไงค่ะเหลือเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ
คุณยายแล้วเป็นไงบ้างคะตอนนี้แต่ฝนไม่ตกตอนนี้ดีขึ้นเนอะ
เดี๋ยว
ทนอีกนิดนึงเดี๋ยวบ้านก็เสร็จแล้วอะค่ะแล้วคุณตาคุณยายเป็นคนที่ไหนคะ
ตาเป็นคนปทุมค่ะ
เป็นคนปทุมอ๋อ
อันนี้เป็นคนระยอง
นี่อยู่กันมากี่ปีแล้วคะยาย
เจ้า มาช่วยตาตอนนั้น ตั้งอายุ25ค่ะ
โอ
ตอนนี้เท่าไหร่
ตอน้นี้59
59
9
โอ้ก็อยู่กันมา 30 กว่าปีแล้วคุณตาคุณยายมีลูกกันไหมคะเนี่ย
ก็ 30 กว่าปี ป้อม ไม่ค่ะ
อ๋อไม่มีใช่ไหมตอนแรกอ่ะหนูจะชวนตากับยายไปอยู่ที่บ้านนะยังบอกเอ๋เลยไปอยู่ที่บ้านไหมหนูมีบ้านมีอะไรอยู่
เหรอ
นะคราวนี้แต่ถ้าหนูชวนมาอยู่ไปไหม
คุณตาก็ไม่ไป
ไม่แน่
ไม่แน่
แน่ไม่แน่
ค่ะ
ปิดบ้านแล้วไปเลย
ไปเป็นภาระเขาสิ
เพื่อ ไม่ มันเราไปพลาเขาทำไมเราก็ไปเฉยๆเฉยๆเผื่อเปลี่ยนที่อาจจะดีอย่างเงี้ยไม่ได้คิดอะไร
นี่ตรงนี้อยู่มากี่ปีแล้วคะเนี่ย
ก็ 10 กว่าปีแล้วค่ะ
ไม่
ในชีวิตของยายเนี่ยคิดยังไงถึงต้องสู้กับมันกับความยากจนกับความลำบาก
พูดกันจริงๆมันลำบากมาตั้งแต่เล็กแล้ว แต่นี่มาพอมาอยู่กับตาก็ คือตอนที่แกยังมีอยู่เราเดือดร้อนแกก็ช่วยค่ะ
ค่ะ
เนี่ยตรงคำนี้ค่ะคือว่าเราเดือดร้อนอะไร
มันก็เลยทิ้งกันไม่ได้ใช่แต่ทำไมเมื่อก่อนคุณตาถึงได้ช่วยคนอื่น
ชอบ
ชอบ
ด้วยสบายใจ
อ๋อพอช่วยแล้วสบายใจ
ก่อนแกก็ พูดตรงๆเมื่อก่อนแกก็ไม่ใช่นั่นแกก็
ค่ะ
มีสตางค์มีตังค์
พอมีมั่ง
ค่ะ
มีก็
ช่วยหมด
ถ้าบอกไม่มีต้องได้ ให้หมดอ่ะไม่มันก็เห็นจนเนี่ย
เห็นจนก็อยู่มีบ้านอยู่
เออ
ใช่ตัวหนูก็เป็นนะตัวหนูก็เป็น คือยิ่งช่วยยิ่งให้ยิ่งได้นะ
ให้เขา
ก็เนี่ยตาเขาก็พูดว่าป้อม สงสัยที่เราช่วยคนนะบุญถึงได้ตามสนองเราทันมีคนมาช่วย ก็คนแถวนี้เขาก็พูดว่านะคะคุณเอ๋เขาบอกทำไมมือตีนก็ยังดีทำไมไปเที่ยวขอให้เขามาปลูก
ค่ะ ก็ไม่ได้มีขอนะคุณตาคุณยายไม่ได้ขอนะ
เขาพูด
รู้สึกยังไงคะตอนที่เขาว่า
มันก็เสียใจเหมือนกัน
ไม่เสียจะตามเวร
จริงก็พูด
ตามกรรม
แล้วยายก็เสียใจยายก็บอกว่ายายไม่ได้ขอแต่ว่า
แต่ยาย
คนก็ใจบุญก็ช่วย
ไม่ต้องไปสนใจเขาอะค่ะคือตัวเราไม่ได้ขอ แต่คนที่ทำบุญเนี่ยเขาเต็มใจทำทุกคนที่มาทำเนี่ยเขาเต็มใจร่วม
เกี่ยวกับฉันทำบุญมากชอบทำบุญด้วย
แล้วนี่ถ้าปลูกบ้านเสร็จคุณยายจะขายของต่อไหมคะ
ขายจ้ะ
ขายอะไรขายไก่ใช่ไหม
ต้องขาย ก็ว่าจะขายยังไม่ทราบแต่ขายของที่ว่าเราทำด้วยคนเองตัว
ทำไม
อันนี้อยากจะขายอะไรก็เดี๋ยวบอกหนูละกัน
คนเดียว
เดี๋ยวจะได้อาจจะต้อง
แล้วรถเข็นมันยังใช้ได้เหรอคะคุณยาย
อันนี้บ้านนั้นเขายืมมาเขาให้ยืม
ยืมเข้ามา มายืม
ก็
อ๋อ
ขายได้เห็นงี้ยังทำเงินได้หลายร้อยแล้ว
รอ
ขายได้ค่ะ
แล้วชีวิตช่วงไหนในชีวิตช่วงไหนที่คุณยายคิดว่าตัวเองมีความสุขที่สุด
เมื่อก่อน
ไปช่วยคน
ได้ช่วยคนชีวิตที่มีความสุข
สบายใจ
ที่สุดคือเราได้ช่วยคน
ไม่ใช่คือช่วยคนคือบางครั้งเราไม่มีตังค์ช่วยใครเขาให้ไปช่วยอะไรเราก็ไปเอาแรงช่วย
จริงๆอ่ะการช่วยเนี่ยไม่ได้ว่าจำเป็นที่ต้องใช้ตังค์นะในความคิดพี่เนี่ย
จ้ะ เนี่ย
ฉัน
ช่วยแรง
แถวเนี้ยเขามีงานอะไรเขาจะบอกยายจะไปช่วยเขาล้างชามช่วยเขาทำ
ช่วย ใช่
ได้ช่วยคน
กับข้าว
อย่างนั้นก็ถือว่าดีค่ะ
สบายใจ ได้ช่วยเขา
จ้ะช่วย
ค่ะ
สบายใจ
เขา